สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับดอกไม้ดอกหญ้าชนิดหนึ่งนะคะ ที่เห็นแล้วก็สร้างความสดชื่นเป็นอย่างดีค่ะ นั่นก็คือดอกเดซี่นั่นเองนะคะ Daisy หรือดอกเดซี่นะคะ เป็นพืชดอกที่มีอายุสั้นค่ะ ปลูกง่ายนะคะ มีกลีบดอกที่โดดเด่นค่ะ เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับดอกทานตะวันนั่นเองนะคะ Daisy จะมีกลีบปลายมนเรียงตัวกันนะคะ นิยมนำไปจัดสวน แล้วก็ประดับตกแต่งบ้านค่ะ เขาจะจะเจริญเติบโตแล้วก็บานในช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนนะคะ ดอกเดซี่นะคะมาจากคำว่า Days Eye ค่ะ เนื่องจากว่าดอกไม้ชนิดนี้นะคะ จะบานเฉพาะกลางวันค่ะ แล้วก็กลางคืนกลีบเขาก็จะงุ้มนะคะ และก็จะบานสะพรั่งอีกครั้งในยามเช้าค่ะ Daisy นะคะถูกค้นพบครั้งแรกโดยนักพฤกษวิทยานะคะ ที่ประเทศเม็กซิโกค่ะ รวมถึงบริเวณรัฐเท็กซัสของอเมริกาด้วยนะคะ ต่อมาก็ขยายพันธุ์ในยุโรปค่ะเพื่อนๆในสมัยก่อนนั้นนะคะ คนนิยมนำดอกเดซี่มาบดแล้วก็ผสมกับส่วนผสมต่างๆนะคะ เพื่อใช้เป็นยารักษาโรคค่ะ และก็ในแง่ของวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ ดอกเดซี่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความไร้เดียงสาและความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ โดยมักจะนำดอกเดซี่นั้นมาทำเป็นมงกุฎดอกไม้นะคะ แล้วก็สวมที่หัวค่ะ หรือไม่ก็ทำเป็นช่อนะคะ แล้วก็ถือในงานแต่งงานค่ะเพื่อนๆนอกจากนี้นะคะ ดอกเดซี่มักจะถูกนำมาเสี่ยงทายความรักค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ที่ค่อยๆเด็ดกลีบดอกเดซี่ออกทีละกลีบนะคะ เพื่อทำนายว่าคนรักนั้นรักหรือไม่รักนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของแต่ละสีของดอกเดซี่กันบ้างนะคะ ว่าแต่ละสีนั้นหมายถึงอะไรกันบ้างนะคะ ดอกเดซี่สีแดงนะคะ หมายถึงความรักโรแมนติกค่ะ ส่วนดอกเดซี่สีขาวนั้นก็เหมือนกับดอกไม้ทั่วๆไปนะคะ หมายถึงความไร้เดียงสาและความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ ส่วนดอกเดซี่สีเหลืองนั้นนะคะ หมายถึงความสุขและก็ความสดใสค่ะ เดซี่สีชมพูนะคะ หมายถึงความหลงใหลและก็ความชื่นชมยินดีค่ะ แล้วก็เดซี่สีส้มนะคะ หมายถึงความสนุกสนานและก็ความหวังค่ะ ส่วนสำหรับท่านที่สนใจปลูกนะคะ ก็เดซี่นั้นนะคะ จะปลูกได้ทั้งในกระถาง ลงแปลงแล้วก็ลงดินค่ะเพื่อนๆ สำหรับวิธีการปลูกเดซี่นะคะ ควรย่อยดินให้ละเอียดค่ะ ใช้ดินที่ไม่อุ้มน้ำมากนักนะคะ เช่นดินร่วนปนทรายค่ะ วิธีการขยายพันธุ์นั้นนะคะ มีวิธีที่นิยมสองแบบก็คือการปักชำและก็การเพาะเมล็ดนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้การเพาะเมล็ดค่ะ เพราะจะทำให้ต้นแข็งแรงและก็ทนร้อนได้ดีกว่านะคะ ในช่วงแรกๆนั้นนะคะ ควรวางกระถางหรือกระบะในที่ที่มีแสงสว่างก่อนค่ะ แล้วรอให้ต้นเริ่มงอกนะคะ แล้วก็ค่อยย้ายไปปลูกกลางแจ้งค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ดอกเดซี่มีอายุของดอกนะคะ อยู่ได้ประมาณ หกสิบ วันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเมล็ดขนาดเล็กมากๆนะคะ สามารถนำไปเพาะขยายพันธุ์ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็รู้จักดอกเดซี่กันมากขึ้นแล้วนะคะ ดอกไม้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเด็ดกลีบดอกไม้ที่มีการเสี่ยงทายว่ารักหรือไม่รักนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือเขียนคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่องชีวิตติดดินเยอรมนีในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ